เคยนั่งรถกระป๊อกันไหมครับ และเคยนั่งรถโดยสารประเภทไหนกันบ้าง วันนี้เราชวนคุยเรื่องรถกระป๊อกัน ซึ่งตัวผมเนี่ยมีความสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่าความน่ารักของเขาเนาะ ตัวผมจำได้ว่าสมัยเรียนเนี่ยนะครับ ผมนั่งรถกระป๊อเป็นประจำทุกๆวันที่ไปเรียนเลย เพื่อนๆแหละครับ ใครมีประสบการณ์ในการนั่งรถกระป๊อกันเนี่ย คอมเมนต์รอ คอมเมนต์คุยกันไว้ได้เลยนะครับหมวกวัยรุ่นยุคเก้าสิบ by เพลินดี บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุคเก้าสิบ ทุกคนนั้นต้องมี สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทักเลย อยู่กับตุยุ่งและเพลินดีเช่นเคยครับ วันนี้เรื่องราวของรถกระป๋อนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของรถกระป๋อกัน ผมขอพาเพื่อนๆย้อนไปดูถึงจุดเริ่มต้นของรถโดยสารในประเทศไทยกันสักเล็กน้อยครับ โดยรถโดยสารขนาดเล็กนั้นเริ่มเข้ามาในประเทศไทยราวๆปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยการนำเข้ารถจากยุโรปนะครับมาดัดแปลงเป็นรถสำหรับบรรทุกผู้โดยสารโดยเฉพาะเลยในเส้นทางระหว่างเมืองไปยังเมืองหรือว่าไปยังหมู่บ้านนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยขนาดของรถโดยสารนั้นยังมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับโดยมีรถหลากหลายแบรนด์ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นรถโดยสารก็อย่างเช่น Leyland Austin หรือว่า Morris เป็นต้นครับ และในส่วนอัตราค่าบริการของรถโดยสารเนี่ยจะต่างกันกับแท็กซี่นะครับ ตรงที่มีราคาที่ค่อนข้างคงที่ครับ คือไม่ว่าจะขึ้นจากจุดไหนก็แล้วแต่ ในเส้นทางตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะจ่ายในราคาที่เท่ากันหมดครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างถูกครับทำให้หลายคนเนี่ยเลือกที่จะใช้บริการของรถโดยสารชนิดนี้กันเป็นหลักเลย และมันก็ยังเหมาะสมกับทุกพื้นที่โดยเฉพาะในเขตต่างจังหวัดนั่นเองอ่ะทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยมีรถโดยสารขนาดใหญ่กันแล้ว รถโดยสารขนาดเล็กหรือว่ารถกระป๋อเนี่ยเริ่มมาให้บริการกันตอนไหนคำตอบก็คือราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่เองแหละครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเริ่มมีการนำเข้ารถบรรทุกขนาดเล็กหรือว่า KeiTruck มาจากประเทศญี่ปุ่นครับมาดัดแปลงให้กลายเป็นรถโดยสารขนาดเล็กครับในลักษณะเดียวกันกับรถโดยสารขนาดใหญ่ แต่ว่าจุดเด่นของการนำรถ KeiTruck เนี่ยมาทำเป็นรถโดยสารก็คือมันมีขนาดที่เล็กกว่าครับสามารถใช้วิ่งรับส่งผู้โดยสารในใจกลางเมืองหรือว่าในตอกซอกซอยเล็กๆได้สะดวกมากกว่า รวมถึงใครที่ต้องการโดยสารในระยะทางที่ไม่ไกลมากนักคือภายในตัวเมืองเนี่ยรถโดยสารขนาดเล็กๆแบบนี้เนี่ยดูจะตอบโจทย์มากกว่า ก็เลยทำให้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น โดยแบรนด์ในยุคแรกๆที่ถูกนำเข้ามาดัดแปลงเป็นรถโดยสารขนาดเล็กก็คือ Subaru นั่นเองทำให้พวกเราเนี่ยเรียกโดยสารประเภทนี้ติดปากกันไปว่ารถ Subaru จำคำนี้ได้เนาะก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ และทำไมจากที่เรียกว่ารถ Subaru จึงกลายมาเป็นรถกระป๋อได้ล่ะ ที่มาของคำว่ากระป๋อเนี่ยนะฮะก็มาจากภาษาจีนแต้จิ๋วที่อ่านว่ากัปปอ ซึ่งแปลว่าคางคกครับ เอ๊ะ แล้วคางคกมันเกี่ยวกับรถได้ยังไง ซึ่งเหตุผลที่เรียกรถโดยสารขนาดเล็กว่าคางคกนั้นเนี่ยก็มาจากรูปร่างของตัวรถนะครับ ที่มีลักษณะตัวเตี้ยคล้ายๆกับคางคกนะ และจากคำว่ากัปปอในภาษาจีนแต้จิ๋วเนี่ยก็เริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆครับจนกลายเป็นคำว่ากระป๋ออย่างที่หลายคนนั้นเรียกกันในปัจจุบันนั่นเองและนอกจากคำว่ากระป๋อที่ใช้เรียกรถแบบนี้แล้วครับก็ยังมีบางส่วนที่เรียกรถแบบนี้ว่ารถกระป๋องอีกด้วยนะซึ่งที่มาเนี่ยก็มาจากลักษณะของรถครับที่ดูเตี้ยๆป้อมๆมีลักษณะคล้ายๆกับกระป๋องนั่นเองตัดภาพมาในปัจจุบันยังมีรถกระป๋อหรือว่ารถกระป๋องให้บริการกันอยู่หรือเปล่าแน่นอนแล้วครับว่ายังมีให้บริการอยู่ในหลากหลายพื้นที่หลากหลายเส้นทางเลยนะพื้นที่ใจกลางเมืองเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยแล้วก็ในหัวเมืองต่างจังหวัดนะครับก็ยังคงมีรถกระป๋อรถกระป๋องวิ่งกันอยู่นะครับหรือแม้แต่ในกรุงเทพผมจำได้ว่าเส้นลาดปลาเค้านี่ก็ยังคงมีวิ่งกันอยู่ผมก็ใช้บริการเป็นประจำเลยจุดนี้ส่วนพื้นที่อื่นก็ยังเห็นอยู่เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนเพชรเกษมหรือว่าตามแนวของถนนวงแหวนรัชดาเป็นต้นส่วนใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเนี่ยมีจุดไหนยังมีรถกระป๋อวิ่งอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะโดยสาเหตุที่ทำให้รถกระป๋อหรือว่ารถกระป๋องนั้นยังคงเป็นตัวเลือกในการโดยสารของประชาชนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความสะดวกสบายในการใช้บริการแหละครับแล้วก็มีค่าอัตราโดยสารที่ชัดเจนสามารถวิ่งได้ในเส้นทางเล็กๆที่ทำได้ดีกว่ารถขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆนะครับเลขมุมหนึ่งรถกระป๋อหรือว่ารถกระป๋องเนี่ยยังคงเป็นส่วนสำคัญในระบบขนส่งมวลชนในประเทศไทยอยู่เสมอครับเพราะว่าคือขนส่งมวลชนเนี่ยก็จะอยู่ถนนเส้นหลักเนาะแต่ว่ารถกระป๋อรถกระป๋องเนี่ยก็จะวิ่งเส้นรองเพื่อนำผู้โดยสารเนี่ยมาส่งยังเส้นหลักนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์ในการนั่งรถกระป๋อหรือรถกระป๋องอย่างไรกันบ้างหรือมีความทรงจำอะไรกับรถประเภทนี้กันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ